สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับคาตานะคุซานางินะคะ ก็จุ่มครั้งแรกฟรี โอ้ยทุกคนได้อะไรกันบ้างครั้งแรก ชึ่งเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้ง คือได้โทเค็นเหมือนเดิมเลยจริงๆ โอเค อันนี้ได้สองนะคะ ต่อไปเลย ได้หนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็จะจุ่มยาวๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูก็ดูยาวๆเลยฮึบ โอ้โห ก็คาตานะนะคะใช้ สามร้อยแปดสิบเก้า โทเค็นนะคะ แล้วก็ท่าทาง สี่สิบเก้า โทเค็นนะคะ ก็จะประมาณ สี่ร้อย เนาะ อ่า เดี๋ยวก็จุ่มไป เอ่อ สัก สี่ร้อย นะคะ อาจจะแบบ เอ่อ ออกก่อนนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ออกก็จะดีมากๆเลยนะคะ <laughs> เอ่อ จุ่มตรงนี้เลยนะคะ อ่า โอ้โห แล้วมีอะไรมาบังหน้าด้วย อือหือ โอ้โห บังอะ <laughs> หนึ่งร้อยโทเค็นออกไหมคะ โอ้โห หนึ่งร้อยโทเค็นไม่แน่ใจว่าจะมีบุญวาสนากับเขาหรือไม่นะคะ จึง โอ้โห ไม่มีบุญวาสนาเลยเด้ เฮ้ย ทุกคน หนึ่งร้อยโทเค็นออกแล้ว เว้ยเว้ย เฮ้ย เหมือนฝัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝัน ตอนนี้สองร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วค่ะ ไปกันต่อ ออกท่าเถอะ จะได้เสียไม่เยอะ ถ้าออกท่าก็คือแบบเอาไปแลกแค่คาตานะนะคะ โอ้ย เฮ้ย ขออะไรได้แบบนั้นเลยทุกคน ดวงดีเกิน ตอนนี้สองร้อย สามร้อยโทเค็นแล้วนะคะ ขาดอีกประมาณเนี้ยแหละ แปดสิบเก้า เออ แปดสิบ ประมาณนี้นะคะ อ่า แต่เราจะดูสรุปด้านขวาตรงนี้ได้ นี่ว่าได้กี่โทเค็นแล้ว ไปกันต่อ ชื่อหกสิบเอ็ดแล้วค่ะ ชื่อเจ็ดสิบหกแล้วครับ อ่า เก้าสิบค่ะ เกิน เกินมาหนึ่งอัน เนาะ อ่า แล้วกดแลกเปลี่ยนไปเลยครับ เออ เย้ โคตรเท่อะทุกคน ทุกคน คาตานะอะ สวมใส่ไปเลย เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะทุกคน เย้ อันนี้นะคะเป็นคาตานะคุซานางินะคะ ก็คือแบบว่ามันจะเปลี่ยนได้นะคะ นี่เลยอันนี้เป็นเอ่อสีดำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้เป็นสีฟ้า และก็นะคะจะมีท่าจบด้วยนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนได้นะคะ เอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์ปะทะนะคะ เอฟเฟกต์โจมตี แล้วก็เสียงพิเศษนะคะ แท็บชื่อสังหารแสดงหน้าล็อบบี้นะคะ เป็นของที่ต้องมีทุกคนนานๆทีเขาจะมา collab นะคะ อ่ะเราลองถือหน้าล็อบบี้ อ่า อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ถือสีฟ้า นี่ อันนี้เป็นสีดำนะคะ ลองถือดู โอ้โห โคตรเท่ทุกคน เท่ระเบิดไปเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับนี่เลย เป็นเล่นสี่สี่นะคะ เล่นสี่สี่แรงสุ่มมาค่ะ ก็มากันสองคนนะคะ แล้วก็สุ่มอีกสองนะ กดสุ่มเลยนะ ไม่ได้แบบกดค้นตี เอ๊ะ กดเข้าห้อง เออ ไม่ใช่กดแบบนั้นนะฮะ เพื่อนเป็นไรอะ อ่ะเน็ตเน็ตเน็ตทุกคนเน็ตอ้าเน็ตหาย เอ้าทำไงล่ะทีนี้ โอ้โห เอ้า ทำไงอ่ะเอ้าวางไม่อยู่ที่เดิมเฉย เอ้า นะ จังหวะนี้แหละเราจะได้โชว์คาตานะทุกคนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่อยู่นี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 ่โอ้เข้าหัวนี่นี่เข้าหัวแล้วเรียบร้อยคนนี้เอ้ยคนนี้เหมือนคนเลยคนเนาะ อีกคนนึงไปไหน อ๋อนี่ไงเดินไปช่วยเพื่อนนี่เก็บสี่ทุกคนโหเกมนี้มันไม่ค่อยมันค่ะเปลี่ยนเกม
A few moments later.
เปลี่ยนเกมมาแล้วทุกคนเพราะว่าแบบฝั่งตรงข้ามนะคะเขาเข้าเกมกันไม่ได้เลยมีแค่คนเดียวที่เข้าเกมได้นะก็เลยแบบว่ากดใหม่ ก็ตาที่แล้วก็ถือว่าชนะไปนะคะกดใหม่เลยดีกว่าไปค่ะก็คาตานะดูไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูคาตานะกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะฟันได้หรือเปล่า <laughs> ปกติฟันคาตานะไม่ค่อยโดนเลยก็โดนอยู่เอออันนี้สีดำค่ะเมื่อกี้สายฟ้าอันนี้เป็นอะไรนะเลือจำชื่อไม่ได้ละโอเคไปค่ะพุ่งไปเลยมาแล้วเราสุ่มมานะคะเหมือนเดิมเลยนะ อ่าเพราะว่าไม่มีใครเล่นด้วยนะคะรู้สึกเหงา เหงาเนาะเออ
ขอบคุณนะ
โอเค ไปค่ะ แป๊บนะเพื่อนเออไปเลย เก็บเก็บแล้ววิ่งนี่ตรงนี้อ้าวขอโทษโอ้โห นี่คนนี้หนึ่งคนอุ้ยอุ้ยโอ้โหนี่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 อ๋อฮะ <laughs> อ้าวตก <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ผมละงงจริงๆเลยโอเคเขาเขามาแล้วค่ะ เราชอบเล่นดาวกระจายมากเลยนะแต่ว่าเราต้องเล่นคาตานะดิโอเคเพื่อนมาชุบแล้วค่ะ ขอบคุณครับเพื่อนเอ้ยนั่งดินั่งดิอุ้ยหัวโผล่นะเนี่ย หัวโผล่นะเนี่ยฮัลโหล <laughs> น่ากลัวจุงอุ้ยเอ้า โดนพันปักษาโอ้เรียบร้อยทุกคน โอเคเกมต่อมาเลยนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีหลายวินเนาะถึงจะเป็นสี่สี่นะคะแต่ว่าเรามีหลายวินมากๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัววิ่งดันไปเลยค่ะวันนี้มากับไบสันลูกรักนะคะจริงๆก็เลิกเล่นไบสันไปนานแล้วอะเพราะว่า จี เอ็ม แอบ nerf ชัวร์ใช่ปะ ตอนนี้จัด tier ไบสันให้อยู่แบบ tier B อะค่ะเออ ทอมสันนี่ tier S เลยนี่นี่นี่โอ้โหเขาจะเอาเคียวเซ็ตหยอเราโอ้โหมาดิจังหวะนี้ยังไงยังไงแอบมุมหมอแอบมุมหมออันแน่ ล็อกหลบเอ้ยโอ้โหแล้วมันพันปักษาอีกแล้ว <laughs> ทำไมโดนพันปักษาบ่อยจังจะพันยาโอ้โหแล้วเพื่อนตุยฮะพันยาไม่ได้ด้วยมาเดี๋ยวจอตรงนี้เข้าไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับทางเดิมแน่นอนเอาแล้วเขาขึ้นข้างบนครับจังหวะนี้ปาดขวามาโอ้โหแล้วซองยาวสู้เราไม่ได้ โหดเกิน ไปค่ะ เกมต่อมานะคะ ไปเลย เราเอาซองยาวไปให้เพื่อนเรานะคะ เราจะชอบเล่นไบสันมากกว่า เราชอบเล่นปืนลูดมากกว่านะคะ ดันไปเลย ดันไปเลย แล้วเรามีเคียวอยู่ เอาเคียวไปเฉาะหัวเขาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันจะเฉาะแล้วเพื่อนเราโดนเปิดแล้วฮะ โอเคค่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ จังหวะนี้เขาข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ เท่าที่เห็น นี่ข้างบนข้างบน อ่ะ เล็งข้างบนแต่เป้าล็อกข้างล่าง โอ้เกม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าได้ยิง อ่า นี่เจ็บนะ เจ็บนะ ร้องเลยนะ ร้องเลย เจ็บ เจ็บ เอาอีกทีนึง อีกทีนึง เอ้า ซ้ายเข้าวะ จังหวะนี้ โอ้โห ติดหนืด ติดหนืด ติดสโล ขวามาอีกฮะ จังหวะนี้ ยิงไปเลย นี่ แล้วดึงหัวด้วย เป็นยังไงล่ะ เอ้ย ใกล้ว่าจะแตก ใกล้ว่าจะแตก จังหวะนี้ เออ เจาะไปฮะ แล้วยิงไปเลย อ่า เป็น assist ให้เพื่อนนะคะ ฝั่งตรงข้ามยังไงคะ ตึ้ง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  ฝั่งตรงข้ามล้ม เอ้า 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 เอ้ากระสุนกงจักรอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย เอ้า ตุยเลย โอ้โห ดีนะที่เพื่อนเรายิงได้ ไม่งั้นเราตุยหมดตีแน่เมื่อกี้ ไปกันต่อค่ะ จังหวะนี้แบบนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่เล่นได้ค่ะ <laughs> เล่นได้ทุกแบบ เออ เพราะว่าเราเก่งนะ เพื่อนเราล้มไปหนึ่งแล้วทุกคน ขึ้นไปเลยค่ะ ข้างบนนี้น่าจะมีได้ยินเสียงสไนมาดี เรียบร้อยหนึ่งคิวฮะ จังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามฮะ ยิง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  โอ้โห เอ เอ็น ไม่ค่อยแรงเลยวะ เฮ้ย โอ้โห ถ้าไม่งัดหัวนี่ไม่แรงเลยนะเนี่ย โอเค ยิงไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ เพื่อนแบบ assist เพื่อนไปนะคะ จังหวะนี้ยังไง เล็ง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 ไป โอ้โห เอ เอ็น เบาจัด ถ้า ถ้าแบบ เอ เค น่าจะตุยนะคะ เมื่อกี้ ดูจากทรงนะคะ ฝั่งเขาเหลือสองคนนะคะ ฝั่งเราเหลือสี่ครบตี้ เออ ไม่เป็นไรอะค่ะ เราชนะชัวร์ เขาจะชุบได้ไหมนะ เออ อ้าว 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 โอ้โห นี่นี่นี่ เรียบร้อย สามต่อหนึ่งไปแล้วนะคะ win ต่อมา win นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโคบให้เพื่อนนะคะ เราให้เพื่อนดันไปนะ ออกทางขวาไปค่ะ ขึ้นไหล่เขาไปนะคะ เราจะไป เอ่อ แอบตรงหลังเสานี้เลยนะคะ อ่ะ เราดู เราโคบ โคบแบบ โคบดุดุแน่ วางเป้าไป นี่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  โอ้โห ทำไม เอ เค หนักกว่า เอ เอ็น วะ <laughs> เออ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งสติ ตั้งสติแล้วยิงใหม่ ไม่โดนเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งสติ ตั้งสติ คนเราผิดพลาดกันได้นะคะ ยิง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  โอ้โห ไม่ต่างจาก เอ เอ็น สักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามันไกลเกินไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ยิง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  ไปค่ะ โอ้โอ้แล้วเราโดน เราโดนสวน เราโดนสวน โอ้โห ทุกคน เราโดนสวน แล้วทำไมเราไม่ตั้งไอ้วอลวะ หัวจะปวด ปวดหัวกับตัวเองปะ บางทีอะ เออ ตุยแน่ๆเลยนะคะ เพื่อนเราได้แน่ เพื่อนเราได้แน่ เขา เขากำลังจะดันเพื่อนเรา อ่ะ แล้วเราเพื่อนเรายิงไปเรียบร้อยฮะ หนึ่งคิว จังหวะนี้เขาดันเพื่อนเราไปอีกแล้ว เห็นปะ เห็นปะ เออยังไงโอ้เรียบร้อยเพื่อนเราสู้ไม่ไหวอะ ได้แพ้พ่ายไปนะคะฝั่งเราเหลืออีกสองคนนะคะ นี่สองคนที่เราสุ่มมาก็ถือว่าเก่งอยู่นะมีฝีมือเพื่อนอะดูดิดูดิโอ้โหสาวอะไรเล่นเก่งขนาดนี้เก่งเกินเอาเอาเอาหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคโอเคปิด ice wall ชุบเพื่อนไปนะคะมี ice wall แบบเพิ่มเลือดด้วยนะคะอ่า โอ้โอ้แล้วโดนเจาะ ice wall ฮะจังหวะนี้เลื้อนเลื้อนเลื้อนแบบนี้ <laughs> โอเคโดดยิงไปฮะโอ้โหซองควงยิงกันนิดเดียวเองกันนิดเดียวแปลว่าอะไร <laughs> ไปค่ะด่านต่อมานะคะตอนนี้ win สามต่อสองนะคะเราต้องชนะ win นี้ให้ได้ โอเคไปข้างหลังตรงนี้นะคะนี่เจอโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควักปืนไม่ทัน <laughs> เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้าแล้วเขาปิด ice wall เก่งชิบหายเลยโอ้ <laughs> เขาปิด ice wall เก่งเกินเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดอ่ะเจาะเลยฮะจังหวะนี้เอาไปไหนแล้ววะ นะหายอ๋ออยู่นี่ อ่ะ อ่ะอันนี้ไม่ใช่คนเมื่อกี้นี่ค่ะอันนี้ warp มานี่เพิ่ง warp มาเลยไม่เป็นไรค่ะมาดิมาดิ warp มาเหรอมาดิมาดิไม่เป็นไรเอาได้หมดอะได้หมดอะครับเอาไปไหนแล้ววะเอาได้ยินเสียง warp ไปใคร warp ไปวะเอองงไปหมดแล้วทุกคน หายศัตรูหาย อยู่ไหนวะเอ้าแล้วโดนขบวนยิง <laughs> อุ้ยเป็นการเล่นสี่สี่ได้แบบงงมากทุกคนไม่เป็นไรค่ะเหลือเพื่อนเราหนึ่งต่อสี่หนึ่งรุมสี่เคยเห็นนะเปล่า โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาจบ win นี้กันเลยนะคะเราต้องจบ win นี้แล้วไม่งั้นเราแพ้แน่ๆเราต้องพยายามจบ win นี้ให้ได้นะคะ โอเคไปกัน วิ่งไปค่ะดันไปเลยแล้วซองยาวอัพสามของเราจังหวะนี้เขาศัตรูอยู่ข้างหน้าพุ่งแล้วยิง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 โอ้โหหมดแม็กอะครับนั่นนอน บอกเลยโอเคไปแล้วนะคะหนึ่งคนนะคะเราเหลือสี่ต่อสามยังไงเราก็กินหมูกินหมูแปลว่าโอเคนะด้านขวาด้านขวาเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะแถวๆเนี้ยข้างล่างเหรอข้างบนไม่มีโอเคข้างล่างค่ะตึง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 เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ สี่ต่อสองอ้าวสามต่อสองแล้วโอ้โหเพื่อน จังหวะนี้เพื่อนเราไปรับหน้าให้อยู่นะไม่เป็นไรค่ะสองคนเราเข้าใจเข้าใจเออเขาอยู่กันสองคนนะเพื่อนแบบ เพื่อนก็ยิงไปแล้วนั่นนะพันยาด้วยจังหวะนี้ยังไง อ่าแจ๊ดมาเลยจังหวะนี้ให้ไปอีกแม็กหนึ่งฮะและยิงไปอีกสองนัดแล้วชักแม็กแล้วยิงไปอีกสองนัดเก็บสี่โอ้โหเวอร์เกินนี่ค่ะ กบน้อยไม่น้อยนะกบใหญ่เท่มากๆเลยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ดูคลิปเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นท่าเปิดตัวแล้วก็ท่าจบนะคะของน้องตัวนี้เลยน่ารักมากบอกเลยต้องจัดนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายทุกคนเลยนะคะเจอกันทักทายกันได้ค่ะเล่นหน้า stream ได้นะบ๊ายบาย